PSP เนี่ยเป็นผู้นำด้านผลิตภัณฑ์หล่อลื่นแบบครบวงจร ถ้าเกิดพูดถึงในมุมผู้ผลิตนะครับในประเทศไทยเนี่ยมีทั้งหมด 4 ราย แต่ว่าเราเนี่ยถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งในตลาด เราก็ด้วยจากกลยุทธ์ที่เราวางแผนไว้เนี่ยทั้ง 3 กลยุทธ์เรามั่นใจว่ามันจะทำให้ไอตัวอัตรากำไรสุทธิเราเนี่ย เพิ่มมากขึ้นครับ
อยากให้พี่เสกช่วยเล่าถึงจุดเริ่มต้นของ PSP นิดนึงค่ะว่ามีที่มามาจากอะไรอะคะ
ครับ PSP เนี่ยก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1989 หรือประมาณ 34 ปีที่แล้วนะครับ PSP เนี่ยเป็นผู้นำด้านผลิตภัณฑ์หล่อลื่นแบบครบวงจรครับ ซึ่งคำว่าครบวงจรเนี่ยคือเราทำได้ตั้งแต่การจัดหาวัตถุดิบ การคิดสูตร การผลิต บรรจุ แล้วก็ตรวจสอบสินค้า จนถึงการจัดเก็บให้กับลูกค้า แล้วก็จัดส่งให้กับลูกค้าปลายทางได้ ลูกค้าของ PSP มีทั้งลูกค้าต่างประเทศแล้วก็ในประเทศครับ คือถ้าเกิดสัดส่วนรายได้เนี่ยจะอยู่ประมาณ 85 เป็น domestic คือในประเทศ แล้วก็ export 15% ครับ
Export นี่คือแบบทวีปไหนภูมิภาคไหนอะไรบ้าง
ปัจจุบันเราส่งไปมากกว่าประมาณ 30 ประเทศทั่วโลกนะครับ ก็มีตั้งแต่ในอาเซียนเอง เช่นพวก พม่า เวียดนาม กัมพูชาครับ แล้วก็สิงคโปร์ มาเลอย่างเงี้ยเราก็ส่ง แล้วก็มีพวกรัสเซีย แอฟริกาใต้ บังกลาเทศครับ มีครอบคลุมทั่วโลกเลยครับ
ค่ะอย่างตอนนี้โครงสร้างรายได้ของ PSP อะค่ะมัน มีอะไรบ้างอะค่ะ
สัดส่วนรายได้ของเรานะครับ 100% ของเราเนี่ยแบ่งเป็น 50% เป็นน้ำมันหล่อลื่นหรือว่า lubricant ซึ่งใน 50% น่ะเราแตกออกมาเป็นน้ำมันหล่อลื่นสำหรับยานยนต์ 35% น้ำมันหล่อลื่นสำหรับอุตสาหกรรม 15% นะครับ นอกเหนือจากไอ้ 50% นี้เนี่ย เราก็มีทำพวก specialty products ซึ่งก็คือจะไอ้ specialty product ของเราเนี่ยประมาณ 25% แบ่งเป็น 3 กลุ่มผลิตภัณฑ์ก็คือจาระบี น้ำมันหม้อแปลงไฟฟ้า แล้วก็น้ำมันผสมยาง นอกจาก 50% 25% แล้วก็ 20% เนี่ยเป็น trading business ที่เราขายพวก base oil หรือว่าน้ำมันพื้นฐานนะครับ แล้วก็มีพวกสารเติมแต่งจากบริษัท UC Marketing ครับ แล้วก็อีก 5% เนี่ยเป็นพวก service ละ ธุรกิจของ PSP เนี่ยอยู่ในแทบจะทุกอุตสาหกรรมเลยนะไม่ว่าจะเป็นของอุตสาหกรรมยานยนต์อย่างที่ผมบอกไป แล้วก็อุตสาหกรรม ที่มันเป็นโรงงานอุตสาหกรรมเลยเนี่ยเราที่มีเครื่องจักรอะไรพวกนี้ต้องใช้น้ำมันหล่อลื่นทั้งหมดเลยครับแล้วก็มีพวก หม้อแปลงไฟฟ้า แล้วก็พวกอุตสาหกรรมยางรถยนต์ครับคือเราอยู่แทบจะทุกอุตสาหกรรมเลยก็ว่าได้ เรามี market share ที่เป็นอันดับหนึ่งใน 3 กลุ่มผลิตภัณฑ์ ก็คือ 1 คือน้ำมันหล่อลื่นสำหรับอุตสาหกรรม เรามี market share อันดับหนึ่งประมาณ 25% แล้วก็น้ำมันผสมยางเนี่ยเราก็มี market share เป็นอันดับหนึ่งประมาณสัก 40% แล้วก็น้ำมันหม้อแปลงไฟฟ้าเนี่ยเราก็มี market share อันดับหนึ่งประมาณ 60% ได้ครับ
ปัจจัยอย่างเรื่องรถ EV ที่จะเข้ามาค่ะอันนี้มันเป็นความท้าทายในธุรกิจเรายังไงบ้างไหมคะ
รถยนต์ EV นะครับคือ ต้องบอกว่าถ้าเกิดสมมติเอาตั้งแต่เริ่มก่อนคือ EV เนี่ยมัน เอาตั้งแต่เริ่มคือสัดส่วนรายได้ของเราสัดส่วนรายได้อย่างที่ผมบอกตอนแรกคือรถยนต์ไอ้ lubricant เราเนี่ย 50% สัดส่วนเป็น 50% ใน 50% เนี่ย35 คือ อุตสาหไอ้หล่อลื่นสำหรับยานยนต์ แล้วในยานยนต์เนี่ยพอแตกออกมาไอ้35เนี่ยมันเป็นดีเซลประมาณ 80% แล้วก็เป็นน้ำมันเบนซิน 20% ซึ่ง EV เข้ามาครับมันก็จะกระทบกับเบนซินมันจะไม่กระทบกับดีเซลเลยทีนี้พอเรามาคุยกันถึงเรื่อง EV เนี่ย EV เองอ่ะมันก็แบ่งออกมาเป็น3แบบคือมี ไอตัว Hybrid แล้วก็ Plug-in Hybrid แล้วก็ Fully EV ซึ่ง2อันแรกอ่ะทั้ง Hybrid กับ Plug-in Hybrid อะครับมันยังใช้น้ำมันหล่อลื่นอยู่ปกติ ครับแต่ว่าเราถ้าเกิดสมมติเราย้อนกลับไปดูปี 65เนี่ยไอตัวจดทะเบียนรถเนี่ยรถที่จดทะเบียนในประเทศไทยครับประมาณ3ล้าน4ล้านคัน คือ EV เนี่ย represent แค่ 1% แต่ถ้าเกิดสมมติไปดูใน detail เนี่ยที่เป็น fully EV เลยครับมันเป็นแค่ 0.1% เอง ครับแต่ว่าคือในบริษัทเองอ่ะก็มีการศึกษาอยู่เรื่อยๆนะครับคือเราไม่ได้เห็นว่ามันไม่กระทบอะไรเราก็ไม่ทำอะไรคือเราก็มีการศึกษาวิจัย ร่วมกับ พันธมิตร จากต่างประเทศ ในการพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์สำหรับ EV ที่เราแบบ เรียกว่า EV Fluid หรือว่า EV Grease อะไรเงี้ย EV Cooling Battery อย่างเงี้ยครับ
ในเรื่องของคู่แข่งอะคะตลาดนี้เป็นยังไงบ้างอะคะ
ก็จริงๆถ้าเกิดพูดถึงในมุมผู้ผลิตนะครับในประเทศไทยเนี่ยมีทั้งหมด4รายแต่ว่าเราเนี่ยถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งในตลาดนะครับด้วยกำลังการผลิตของเรา ด้วยผลิตภัณฑ์เรามีกำลังการผลิตมากกว่า200ล้านลิตรต่อปี แล้วก็ครอบคลุมผลิตภัณฑ์ทุกรูปแบบเลยอย่างที่ผมบอกไปตอนแรก location เนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดแข็งของเราอีกอย่างหนึ่งนะครับคือเรามีท่าเรือของตัวเอง5ท่าสามารถรับเรือได้จากทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ ครับก็เลยทำให้เราเนี่ยสามารถบริหารจัดการต้นทุนได้ดีกว่าคู่แข่งของเรา
บางทีนักลงทุนเขาอาจจะมองว่าเราแบบว่ามีการแบบเป็นพึ่งพิงลูกค้ารายใหญ่มากไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะตรงนี้เรามีแผนรับมือยังไงไหมคะ
จริงๆถ้าเกิดไปแตกในสัดส่วนรายได้ครับคือลูกค้าเราเนี่ย มีประมาณ200กว่ารายผมไม่ได้มองว่ามันเป็นความเสี่ยงคือผมว่ามันค่อนข้าง secure ตัวรายได้เราเพราะว่ารายใหญ่ทั้ง10รายหรือ20รายเนี่ยเขาอยู่กับเรามาตั้งแต่30ปีแล้วตั้งแต่เราก่อตั้งบริษัทซึ่งการที่ลูกค้ากลุ่มใหญ่ๆพวกเนี้ย มาเมื่อมาใช้งานแล้วอะครับคือมันค่อนข้างที่จะ เปลี่ยนยากเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ trust เป็นเรื่องของคุณภาพเป็นเรื่องของ service level ที่แบบ มันต้อง สร้างต่อกันมาอย่างยาวนานนะครับ เพราะผลิตภัณฑ์ที่เราผลิตให้เขาเนี่ยมันจะส่งไปถึงลูกค้าของลูกค้าอีกทีหนึ่งที่มันอยู่ในทั่วโลกเลย จริงๆวัตถุประสงค์การใช้เงินหลังจากเข้าระดมทุนแล้วนะครับก็มี3เรื่องด้วยกันก็คือ1ก็คือเราเอาไปคืนเงินกู้กับสถาบันการเงิน2ก็คือเราไป ลงทุนในธุรกิจอื่นที่เรา ได้มีการ เซ็นอนุมัติเข้าบอร์ดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ3ก็คือมีการปรับปรุง Facility ในโรงงานให้มันมีประสิทธิภาพการทำงานที่ดีขึ้นแล้วก็มีการลงทุนเรื่องของพวก Digital Transformation เนี่ยครับเพื่อให้เราบริหารจัดการต้นทุนได้ดีขึ้น process ลดลง ต้นทุนดีขึ้นส่วนแผนในอนาคตเนี่ยเป็นยังไงบ้างใน3ปีหลังจากนี้ก็คือเรามีทั้งหมด3กลยุทธ์ครับคือกลยุทธ์แรกเนี่ยคือการตอกย้ำความเป็นผู้นำของเรา ซึ่งในกลยุทธ์ที่1เนี่ยเราก็จะมีการปรับ portfolio ของ Product ซึ่งเราจะโฟกัสไปที่ Product ที่มันมี Margin สูงหรือว่ามันมีการเติบโตที่ค่อนข้างดีเช่นพวกกลุ่มน้ำมันหล่อลื่นสำหรับอุตสาหกรรม ซึ่งอย่างที่เรารู้กันก็คือประเทศไทยเนี่ยครับเป็นเหมือนกับศูนย์กลางของการผลิต ในเอเชียเลยนะครับเมื่อมีการลงทุนในด้านการผลิตเพิ่มขึ้นเนี่ยไอตัวกลุ่มผลิตภัณฑ์หล่อลื่นอุตสาหกรรมเนี่ยมันจะโตขึ้นครับแล้วก็ ตลาดต่างประเทศ เราจะไปโฟกัสตลาดต่างประเทศมากขึ้นโดยปัจจุบันเนี่ยเรามี ยอดขายอยู่ในตลาดต่างประเทศเนี่ยประมาณ30ล้านลิตรต่อปีนะครับแต่ว่าในตลาดต่างประเทศในตลาดของอาเซียนเนี่ย มีทั้งหมดประมาณ 3,000 ล้านลิตรซึ่งปัจจุบันเรานับเป็นแค่ 1% ของตลาดนั่นเองครับก็เลยคิดว่ายังมี room ให้ growth อีกเยอะมาก
ถ้าเกิดว่าเราจะขยายแบบว่าเราจะส่งออกมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะสัดส่วนลูกค้าต่างประเทศกับในประเทศมันจะขยับไหมคะในอนาคต
ใช่คือ เราอ่ะมีแผนเอาไว้แล้วแหละว่าปัจจุบันอย่างที่บอกคือเรามี85กับ15 export เรา15ภายใน3ปีครับเราตั้งใจว่าเราจะเพิ่มจาก15เนี่ยเป็น25แล้วก็อันที่3ก็คือเป็นเรื่องของการปรับปรุง facility มันให้เรามีต้นทุนที่ดีขึ้นครับอันนี้เป็นกลยุทธ์ที่1กลยุทธ์ที่2ก็คือเราจะไปขยาย product อื่นๆละที่ไม่ได้เป็น product ในปัจจุบันแต่ว่าจะเป็นการใช้ facility ของเราที่มีอยู่เนี่ยให้มันเต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ คือเราก็จะไปโฟกัสที่เราอยากจะไปทำพวกเกี่ยวกับ retail มากขึ้นพวกน้ำมันอเนกประสงค์ซึ่ง อันนี้จะไปแตะเรื่องของ B2C ละเป็นลูกค้ารายย่อยละ
ค่ะ
มันจะมี margin สูงขึ้นแต่ว่า เราไม่ได้ต้องลงทุนอะไรใหม่คือ facility เรามีอยู่แล้ว R&D เรามีอยู่แล้วครับ นอกจากกลุ่มพวกน้ำมันหล่อลื่นอเนกประสงค์เนี่ยเราก็มีพวกกลุ่ม food grade เราก็มีศึกษาอยู่เรื่อง food grade นะครับคือปัจจุบันเนี่ยอย่างที่เขาพูดกันว่าไทยเนี่ยเป็นเหมือนกับ hub ไอ้ kitchen of the world ก็ ซึ่งถ้าเกิดสมมติเรื่องกฎหมายมันเข้ามาเยอะขึ้นเนี่ยคือพวกโรงงานอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับอาหารนะครับเขาต้องเปลี่ยนพวกน้ำมันที่ใช้ในเครื่องจักรเนี่ยให้มันเป็น food grade ซึ่งปัจจุบันเองอ่ะประเทศไทยยังนำเข้ามา 100% เราก็เลยเห็นช่องเห็นโอกาสตรงนี้ก็เลย ศึกษาพัฒนาอยู่ซึ่งคิดว่าน่าจะ มี Product ออกมาเร็วๆนี้ครับ แล้วก็ อีกอันนึงก็คือเรื่องของ Bio Product ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรามีการพัฒนาร่วมกับมหาวิทยาลัย แล้วก็จริงๆมีทั้งภาครัฐแล้วก็เอกชนด้วย เกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาที่เป็น Bio จากน้ำมันปาล์มส่วนกลยุทธ์สุดท้ายเนี่ยคือกลยุทธ์ที่3ก็คือเป็นการ ลงทุนขยายการลงทุนไปในธุรกิจอื่นๆละ ทั้งเกี่ยวข้องแล้วก็ไม่เกี่ยวข้องเช่นอย่างอันที่1เนี่ยคือที่เราไปลงทุนมาก็คือ UC Marketing ซึ่งก็เป็นอย่างที่บอกไปก็คือเป็นตัวแทนจำหน่าย Additive ซึ่ง Additive เนี่ยเป็น component หรือว่าส่วนประกอบตัวหนึ่งของน้ำมันหล่อลื่นนะครับที่มันจำเป็นมากๆคือ Additive เนี่ยมันอยู่ในทุกน้ำมันหล่อลื่นเลย จำเป็นที่จะต้องมี Additive ตัวอันนี้อยู่ ก็เราได้มีไปลงทุนในบริษัท UC Marketing ในช่วงต้นปีที่ผ่านมาแล้วก็เพิ่มการลงทุนไปในกลุ่มไอ้ Logistics เราก็มีการจัดตั้งบริษัท2บริษัทที่อย่างที่ผมแจ้งไปตอนต้นว่า PSP Logistics Special Interface ครับแล้วก็ อันนี้คือที่มันค่อนข้างจะ relate กัน แล้วก็อีกอันหนึงเป็นเรื่องของพวก เขาเรียกว่า sustainability ละ sustainable solution ซึ่งอันเนี้ยเราจะมีการไปลงทุนในบริษัท recycle แห่งหนึ่งในประเทศไทยครับปัจจุบันเนี่ยเทรนด์เรื่องของการรักโลกมันก็เยอะขึ้นซึ่งการที่เรา เข้าไปลงทุนใน บริษัท recycle เนี่ยมันทำให้เราเหมือนกับ คือ recycle มันก็เป็นการรักโลกอยู่แล้วนะคือมันก็ได้คาร์บอนเครดิตอะไรพวกนี้ที่มันเป็น เรื่องในปัจจุบันอยู่อันสุดท้ายเนี่ยก็คือเรามีการไปลงทุนกับพวกกลุ่มที่มันเป็น new พวกธุรกิจที่มันเป็น new S curve นะครับเราก็มีไปลงทุนกับ partner สิงคโปร์ของเราไปลงทุนกับ partner สิงคโปร์ในบริษัท What's Egg ประเทศไทย ซึ่งทำแอปพลิเคชันชื่อว่า Egg Mall ครับเป็นแพลตฟอร์มที่ ทำเกี่ยวกับพวก อะไหล่รถยนต์โดยเฉพาะจริงๆคล้ายๆกับ Lazada Shopee แต่ว่าแพลตฟอร์มเนี่ยจะสำหรับรถยนต์โดยเฉพาะเลยมีอะไหล่รถยนต์มีพวกน้ำมันหล่อลื่นรถยนต์อะไรพวกนี้อยู่ในนั้นปัจจุบันมีอู่ที่ active อยู่ในแพลตฟอร์มครับประมาณ 10,000-20,000 อู่ นะครับแล้วก็มีเรื่องของไอ้พวก SKU ในแพลตฟอร์มเรามีประมาณ2ล้าน SKU ครับ ซึ่งการที่เราเข้าไปลงทุนตรงนี้มันทำให้เราเหมือนกับตัว PSP เองเนี่ยเราเป็นผู้ผลิตมาตลอด พอเราเข้าไปลงทุนแล้วเนี่ยเราจะเห็นข้อมูลที่เป็น retail มากขึ้นนะครับคือมันก็ทำให้เราเหมือนกับมา analyze ตรงนี้ได้ว่าแบบจริงๆแล้วตลาดที่เป็นปลายทางเนี่ยเขาชอบอะไร
แล้วอย่างธุรกิจ New S Curve อื่นๆนี่ยังมองหาอยู่ไหมคะ
จริงๆเราก็หลังจากเข้าตลาดไปเนี่ยคือเราก็ตั้งเป้าที่จะโตแบบอย่างก้าวกระโดดนะครับก็ยังมีอยู่ใน pipeline ที่เราคุยอยู่ครับประมาณสัก 2-3 ที่อย่างผลประกอบการเราเนี่ยปี 65 เรามีรายได้อยู่ประมาณ 13,000 ล้านนะครับแล้วก็กำไรสุทธิเราเนี่ยอยู่ประมาณ550 ล้านคิดเป็นประมาณ 4-5% net profit margin ครับเราก็ด้วยจากกลยุทธ์ที่เราวางแผนไว้เนี่ยทั้ง3กลยุทธ์เราคาดเรามั่นใจว่ามันจะทำให้ไอตัวอัตรากำไรสุทธิเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้นครับ